นี่คือโรงหนังลิโดนะครับอยู่แถวแถวย่านสยามสแควร์ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วนะครับ ภาพนี้เป็นภาพเมื่อ สี่สิบเอ็ด ปีที่แล้วจากหนังเรื่อง รอรักปักใจ เขาถ่ายเห็นหน้าโรงหนังนะครับแล้วก็กลุ่มพระเอกซึ่งเป็นนิสิตนักศึกษานะครับเดินผ่านหน้าโรงหนังนะครับแล้วก็มานั่งกินกันใน ร้านอาหารนะครับ สี่สิบเอ็ด ปีที่แล้วนะครับส่งร้านอาหารแบบนี้พนักงานแต่งตัวแบบนี้ ผมน่ะดูไม่ออกหรอกครับต้องเป็นวัยรุ่นกว่าผมนิดหนึ่งนะครับ ตอนที่กลุ่มนี้นะครับนี่พระเอกครับคุณทูลหิรัญทรัพย์ มีแป้งด้วยเหมือนดันกินนะครับ ตอนที่พระเอกกับเพื่อนๆนักศึกษามีคุณเด๋อคุณดีนะครับ เดินผ่านในนางเอกเช็ดหน้าให้ก็คือคุณ หทัยรัตน์หรือว่าฤทัยรัตน์อมตะวณิชนะครับตอนที่เดินผ่านหน้าโรงหนังลิโดนะครับ กำลังฉายหนังฝรั่งเรื่องขุมทรัพย์สุดขอบฟ้าอยู่นะครับ ส่วนหนังเรื่องนี้นะครับรอรักปักใจเป็นผลงานการสร้างและกำกับของคุณสมานคัมภีร์นั้น เมื่อถ่ายทำเสร็จก็เข้าฉายเมื่อวันที่สามเดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับ เป็นหนังรักนะครับเรียกว่าหนังชีวิตรักนักศึกษานะครับของกลุ่มวัยรุ่นซึ่ง สี่สิบเอ็ด ปีที่แล้วนะครับเรื่องการมานั่งกิน การเดินเที่ยวศูนย์การค้า เดินดูหนังในย่านที่เจริญเจริญเหมือนที่สยามสแควร์นะครับก็เป็นเรื่องปกติของนิสิตนักศึกษาในยุคนั้นนะครับแต่เดิมนั้นนะครับหนังไทยในสมัยก่อน ทั้งยุค สิบหก มม แล้วก็ยุค สามสิบห้า มม นะครับก็มักจะถ่ายทำกันในโรงถ่ายนะครับภาษาถ่ายหนังเขาเรียกว่าถ่ายใน indoor นะครับ outdoor แบบนี้นั้นไม่ค่อยจะมีนะครับแต่ว่า ระยะหลังๆนั้นการถ่าย outdoor นั้น สะดวกมากขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องการจัดสงจัดแสงนั้นไม่ค่อยจะมีปัญหา ก็เลยมีการออกมาถ่ายนอกโรงถ่ายมากขึ้นนะครับ แล้วฉากต่อเนื่องนะครับอยู่กันคนละมุมเลยนะครับเมื่อกี้ที่สยามสแควร์ อันนี้มาที่ราชประสงค์นะครับหรือว่าราชดำริอาเขต ข้างในก็จะมีห้างไทยไดมารูนะครับ วัยรุ่นกลุ่มนี้นะครับพระเอกแล้วก็เพื่อนๆก็พากันมาเดินเขาเรียกว่าสมัยแต่ก่อนต้องเรียกว่าเดินเที่ยวห้างนะครับ เดินกินไอติมในห้างอย่างนั้นเลยนะครับสมัยแต่ก่อนนะครับ ไม่ค่อยจะมี ไม่ค่อยจะมีปัญหาเกี่ยวกับการป้ายเตือนอะไรนะครับและยิ่งเป็นการถ่ายหนังด้วยเป็นการโปรโมทห้างให้ด้วยนะครับ ก็จะยิ่งดูสนุกนะครับแล้วก็สังเกตดูนะครับพอรู้ว่ามีการถ่ายหนังคนที่ไปเดินห้างสมัยก่อนเรียกว่าไปเดินห้าง ในช่วงนั้นพอดีนะครับแทบจะไม่ต้องกลับบ้านเลยนะครับ ต้องยืนมุงยืนดูนะครับบางทีต้องไล่นะครับไม่ใช่ไล่ต้องเกณฑ์ออกให้หน่อยนะครับเดี๋ยวมันจะติดในกล้อง เดี๋ยวมันจะเป็นสิ่งที่ผิดปกติจนเกินไปสำหรับคนเดินห้างนะครับซึ่งตามปกติแล้ว เวลาเราเดินห้างต่างคนต่างเดินนะครับไม่มีใครมองใครเว้นแต่ว่าเมื่อมีการถ่ายหนังเห็นไหมครับด้านหลัง หน้าชัดหลังเบลอก็ยังมองเห็นนะครับว่าสายตานั้นจ้องมาที่ตัวพระเอกนางเอกนะครับที่กำลังเดินอยู่ใน ห้างสรรพสินค้านะครับ ไปกันเป็นคู่ๆแบบนี้นะครับหนังเขาก็จะถ่ายให้เห็นแต่ละคู่นะครับตัดสลับกันไปนะครับเพื่อที่จะเรียกว่าเป็น บทของหนังนะครับ เอาตัวนี้เลยค่ะ จ่ายเงินนะครับ นี่อีกคู่หนึ่งนะครับเป็นเดือดอกสะเดานะครับ ตัวดาราผู้หญิงนั้นชื่ออยู่ในไตเติ้ลนะผมลืมไปแล้วนะครับ สมัยนั้นก่อนสมัย สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นี้ต้องเรียกว่าเป็นดาราใหม่สำหรับผมเลยนะครับกลุ่มดาราผู้หญิง แต่ถ้าคุณเด๋อคุณดีอย่างนี้เราคุ้นมาก่อนนะครับ นะครับคนนี้เป็นฝรั่งชื่ออะไรไม่รู้ในไตเติ้ลก็มีอยู่นะครับ ก็ดูกันไปนะครับเพื่อที่จะให้เห็นว่า หนังไทยสมัยก่อนนั้นนอกจากจะถ่ายในโรงถ่าย ถ้าถ่ายในโรงถ่ายจะไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจนะครับก็เป็นเรื่องของนั่งคุยกันพูดคุยกัน เป็นบทไดอะล็อกนะครับแต่ว่าถ้าออกมานอกสถานที่นะครับ สมัยนั้นก็คือเป็นการทำให้คนที่อยู่ต่างจังหวัดนั้นได้เห็นของแปลกๆใหม่ๆที่อยู่ในกรุงเทพนะครับ แต่ว่าพอปัจจุบันนี้ครับห้างแบบนี้ไม่อยู่นะครับก็กลายเป็นประวัติศาสตร์ของห้างนะครับที่ถูกบันทึกไว้ด้วยฟิล์มภาพยนตร์ครับ